นางดำสีชมพูเชิญีนะครับ
ม สด ตำบลกุจิก
พอมานั่งปุ๊บช่างภาพจะออกมาถ่ายรูปเพื่อแกเดี๋ยวเชื่อบอก
เทศบาลตำบลกุจิกสนับสนุนนะครับ คุณยายนี่เขาเรียกทำอะไรเนี่ย
เอาค่อยดูครับ
ทำเส้นมี่
ตำเส้นมี
ช่างภาพอยู่มีจิตอาสาอยู่หลายจุดนะครับขอบพระคุณทีม
อยู่กับยายอะไร
ฮะ
งานช่างภาพจิต
ชื่อยายอะไร
ยายแวว
อาสาที่มาร่วมด้วยช่วยกันงาน
ยายแวว ยายแววทำมานานยังยายแวว
นะครับ
โอ้ยฉันก็ทำมานานแล้วค่ะแต่พักนี้มายุดยายรู้เลยทำตลอด
นี่
อบต.เสมาขอความกรุณาส่งเพลงด้วยนะครับ
อันนี้กำลังสำคัญใช่ไหมของกุจิกเนี่ย
อบต.
ยายนี่ขั้นตอนทำอะไรเนี่ย
เสมานะครับ
จ้ะ
ทำอะไรเนี่ย
ดับไฟจ้ะ
เนื้อไม่ใช่ใจต้มอะไรอยู่
โอ้ต้มหมี่ต้มหมี่
นั่นผมบอกแล้ว
ต้องเอามาต้มก่อนใช่ไหม
พอมานั่งปุ๊บช่างภาพต้องขึ้นมาอยู่ตรงนี้
ใช่จ้ะ
ตอนแรกเราทำไมก่อน
ก็แช่ข้าวแล้วก็โม่เป็นแป้ง
เขาเรียกว่าการเก็บภาพนะเป็น
แล้วก็
โม่เป็นแป้งแล้วก็มาถู
นะครับบรรยากาศความประทับใจว่า
แผ่น
ในการร่วมกิจกรรมแต่ละอย่างนั้น
แล้วก็เอาไปตากแดดแล้วก็ไปซอย
นะครับสิ่งสำคัญยิ่งก็คือรูปภาพ
อ๋อแล้วซอยแล้วก็มาต้ม
ยิ่งตอนนี้ยิ่งมีกล้องโทรศัพท์แล้วครับถ่ายแล้วไม่ต้องล้างเลยนะครับ
ต้มแล้วก็มาจับ
ตากแดดก่อนตาก
ต้องการ
เอา
มี
แดดแล้วก็ซอย
ไปดูในคอมพิวเตอร์ดูในเครื่องเก็บไว้ save
เนี่ยตากแดดก่อนเนี่ย
ยายน่ะ
ระบบไว้นะครับ
หาน้ำมัน
โอ้มีสดๆดูบรรยากาศครับ
อีกอย่างหนึ่งผู้เล่น Facebook นะครับก็จะเป็นผลงานในการทำงานของแต่ละท่านได้เป็นอย่างดี
อยากได้มีสดๆอร่อยๆแป้งข้าวเจ้า
เพราะในแต่ละปีเขาจะมีผลงานที่เราลงไว้
100% มีกุจิก
ขึ้นเตือนความจำ
นี่ของแท้
บางทีรูปเราหลงลบไปบ้างก็มี
อยู่ก็ไม่ใหญ่ไรเนี่ย
รูปเราเก็บไว้ก็มี
ชื่ออะไร
พอ Facebook ขึ้นมาปีชนปีโอ้เรา
ชื่ออำนวย
ชื่อเล่นละยายอำนวยนี่
สามารถเก็บภาพเก่าได้อีก
บ้านกุ
จำไว้
นี่คือประโยชน์ที่ดีแล้วก็
จิก ถามรู้จักหมด
สามารถที่จะนำ
รู้จักหมด
สื่อถึงการแจ้งเรื่องแจ้งนะครับต่างๆ
เนาะแม่ ต้มตะลับมีเลยเนาะ ทำมาแต่ดั้งแต่เดิมมาไม่มีไหมยาย
ผ่านทางไลน์ผ่านทาง Facebook เพื่อที่
จ้ะรุ่นสองรุ่นสามแล้ว
รุ่นสองรุ่นสามแล้ว
นะครับเรา
อันนี้เราทำมาหลายร้อยปีแล้วเลยกันก่อน
มีปัญหาต่างๆเวลามี
เป็นร้อยแล้ว
ว้ายไม่ธรรมดาเลยเนาะมีเราเนาะ
การประสานงานนะครับ
จ้ะ
แม
น้ำไม่ไหลไฟดับ
่หมดรุ่นนี้เราจะมีรุ่นไหนทำเนี่ย
เราก็สามารถแจ้งข่าว
ไม่มีแล้ว
นะครับจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทำไมไม่มีเราก็หัดไว้ไปเลยจะได้ทำต่อ
เมื่อแจ้งกันต่อๆไปนะครับ
ไม่มีใครเอาต่อเลย
เนี่ยมันยากเนี่ย
ผู้บังคับบัญชาหัวหน้างานต่างๆ
จำยากเลยน่ะ
เนี่ย
เมื่อได้รับข้อมูลข่าวสารจากท่านแจ้งไป
ปีนี้จักปีแล้วปีนี้
ใครนะฉันเนี่ย
เขาก็ดำเนินการแก้ไขให้กับตามระบบนะครับ
ปีนี้จักปีแล้ว อายุเท่าไหร่แล้ว
และก็จะเป็นการติดต่อประสาน
18
18
งานอย่างถูกต้อง
แม
68
และไม่เสีย่ค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ยังสาวอยู่เลยทำได้อีกตั้งหลายปี
นี่ก็คือประโยชน์ของไลน์ Facebook นะครับ
จะมาเนี่ยยังอายุ18อยู่เลย
แล้วก็ วันนี้ก็เช่นเดียวนะครับสื่อการประชาสัมพันธ์นั้นขอบพระคุณทุกท่านที่ได้ช่วยกันโปรโมท
68ปียังแข็งแรงนะครับ มีกูจิกมีโบราณนะ ทำมากว่า 100 ปีนี่รุ่น 3 รุ่น3 68 รุ่นแรกนี่ก็แม่นอนนับไม่ได้แล้วเนาะ
นะครับประชาสัมพันธ์การจัดงานส้มโอของดีเมืองสูงเนินด้วยนะครับ สื่อทุกภาคส่วน
รุ่นแรกตายหมดแล้ว
ของเราไม่
นะครับทุกอบต.ทุกหน่วยงานทุกองค์กร
รุ่นแรกตายหมด
นะครับได้นำเสนอภาพ
ครับเดี๋ยวไม่กวนยาย
ไม่ว่าจะเป็นอ่าง 9205 กรุงเทพมหานครนะครับ
เทศบาลตำบลกุจิกนะครับวันนี้นำมี
ขอบพระคุณครับ
โบราณนะมีสดเลยนะครับมาแสดงที่งานส้มโอของดีสูงเนินนะครับใครที่ชอบรับประทานมีสดๆนะครับสูงเนินบ้านฉันครับวันนี้เรานำเรื่องราวดีๆของ
เชิญเลยนะครับ หนองตะไคร่โอ้ นะครับ
บ้านเรานะครับมาให้ดู
อยู่ข้างล่างผมมองไปก็มีแต่งามๆเพราะขึ้นมาข้างบนสวยกว่าเดิมอีกนะครับ
นู้นอยู่ฝั่งนู้นกำลังต้มสดๆกันเลย ใคร อยากเห็นกรรมวิธีทำหมี่นะครับมาได้นะครับที่งานส้มโอของดีสูงเนินมี2วันนะครับวันนี้แล้วก็วันพรุ่งนี้นะครับคุณยายจะมาตำหมี่เลยวันนี้นะครับเดี๋ยวเรา
ครับเรา
มาดูตอนยายทำหมี่เนาะ
เรียกว่าเป็นเลยนะครับ
ครับ วันนี้ดูคุณยายนะครับซอยหมี่นะครับ อยากชมบรรยากาศบ้านๆนะหาชมยาก
ครับถ่ายภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
มีแป้งข้าวเจ้า 100% นะครับ
จากอบต.หนองตะไคร่นะครับ
หลังจากทำการเก็บเกี่ยวข้าวมาเราทำเป็นโม่แป้งแล้วมาทำเป็นเส้นหมี่กุจิกนะครับ
เดี๋ยวชมการแสดงนะฮะ นะครับ วันนี้ผมจะพร้อมแล้วก็
เจ๊เคยเห็นไหมเขาทำหมี่
จะได้
เคยเห็นไหมครับ
ให้ท่านได้ชมการแสดงต่อจากนี้นะฮะ
เคยเห็นไหมครับ วันนี้มาดูซะหมี่นะครับวันนี้มาดูหมี่นะครับที่เพจสูงเนินบ้านฉันครับเรื่องราวดีๆของชาวสูงเนินนะครับอย่าไปซอยนิ้วเด้อยายเด้อ
ครับทุกท่านครับ
อันนี้เป็นไงกำลังใจใช่ไหม
การแสดงศิลปะวัฒนธรรม้ดีๆแบบนี้มีท่านชมทั้ง2 วันด้วยกันนะครับ
โอ ยกำลังใจเต็มเลย ไม่ใหญ่แกก็ซ้ออยู่คนเดียวนั่นแหละ
วันนี้ วันพรุ่งนี้นะครับ2 วันของการจัดงานส้มโอหวาน
ครับมีกุจิกครับ มาซื้อได้นะครับที่เทศบาลตำบลกุจิกครับมีมาขายด้วยจำหน่ายครับ
ของดีเมืองสูงเนินนะครับ พรุ่งนี้จะมีการประกวดร้องเพลงนะครับ
มีให้มีแห้งและมีสด
เดี๋ยวมาชมกันนะครับนักร้องที่
รสชาติจะอร่อยเนาะหมี่นี่หาทานยากนะ
ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเสียงดีขนาดไหนนะครับ
กรรมวิธีตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับตั้งแต่โม่แป้งต้มแป้งแล้วก็ตาก
พรุ่งนี้มาเป็นกำลังใจแล้วก็ จะมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมการแสดงดนตรี
เป็นหมี่ เป็นของดี
สดจากนะครับโรงเรียนกุดจิกวิทยาด้วยนะครับในวันพรุ่งนี้
สูงเนินอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ ท่านมาชมงานส้มโอของดีสูงเนินแล้วก็
นะครับ แล้วก็การประกวดร้องเพลงนะครับ
มาเจอก็ มาดูหมี่นะครับหมี่กุจิกนั่นเอง เป็นไงไม่ใหญ่เหนื่อยไหม
ครับหนองตะไคร้พร้อมหรือยังครับ
อายุ18เราไม่ย่อท้อ
แต่ว่าอายุ18อยู่เลย
<laughs> 68 ปีนะครับแข็งแรงมากครับ
ครับ ตอนนี้แบบนี้นะครับ
ยายเนาะ
จ้า
มีให้ช่วงให้ท่านได้ชมกันนะครับในงานวันนี้
ต้มแป้งใช่ไหม เรามักแป้งไว้แล้วก็มาต้ม
นะครับ ชุดแรกนี้นะครับ
กว่าจะเป็นหมี่นี่ไม่ใช่ธรรมดาเนาะ
เปิดด้วย
วายหลายขั้นตอนค่ะ
อบต.
หลายขั้นตอน
หนอง
เหนื่อย
เนาะ
ตะไคร่
เหนื่อยมาก
อยากทานของอร่อยก็ต้องมาอุดหนุนที่เทศบาลกุจิกเนาะ
รำ นางไห พาเพลิน
จ้า
สนับสนุนโดยท่านนายกเทศมนตรีตำบลสูงเนินตำบลกุจิก
เชิญสาวงามทุกท่านมานั่งที่เต็นท์นะครับด้านหน้าเวทีได้เลยนะ